สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันเลยดีกว่า มาดูสิคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ตัวนี้น้องๆรู้จักกันไหมคะว่าคือตัวอะไร ถูกต้องค่ะ มดนั่นเอง ant มด ตัวต่อมาอะไรเอ่ย ตัวสีเทามีนอ ใช่ค่ะ Rhinoceros แรด ตัวต่อมาตัวอะไรนะ ผลิตน้ำหวานได้ ใช่ค่ะ Bee ผึ้ง อ้าว อันนี้ตัวอะไรเอ่ย บินได้ น้องๆรู้จักไหมคะ ถูกต้องนะคะ Bird นกค่ะ ว้าว ตัวอะไรนะ ปีกสีสวยจังเลย ถูกต้องนะคะ Butterfly ผีเสื้อค่ะ อ้าว นี่ตัวอะไรนะ น่ารักจังเลย อยู่บ้านน้องๆมีกันหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ Cat แมว ตัวต่อมา น้องๆเคยเห็นหรือเปล่าคะ เวลาไปเที่ยวสวนสัตว์ ใช่ค่ะ Deer กวาง ตัวนี้น้องๆต้องรู้จักแน่ๆเลยค่ะ น้องหมานั่นเอง Dog สุนัข ตัวต่อมาตัวอะไรนะ ตัวใหญ่ๆ มีงวงยาวๆ Elephant ช้าง ว้าว นี่ตัวอะไรคะ สีสวยจังเลย ใช่แล้วค่ะ Fish ปลา โอ้โห นี่ตัวอะไรคะเนี่ย คอยาวจังเลย Giraffe ยีราฟนั่นเอง เอ๊ะ นี่ตัวอะไรกันนะ มีเขา แถมยังมีเคราด้วย อ๋อ Goat แพะค่ะ เอ๊ะ นี่ตัวอะไรนะ วิ่งได้รวดเร็ว อ๋อ Horse ม้าค่ะ ว้าว นี่ตัวอะไรนะ กระโดดได้ไกลมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ Kangaroo จิงโจ้ ตัวต่อมามีสีสันสวยงาม น้องๆเคยเห็นกันหรือเปล่าคะ ตัวนี้เรียกว่าเต่าทองค่ะ Ladybug เต่าทอง ว้าว ตัวนี้หน้าตาดุดันจังเลย น้องๆรู้ไหมคะว่าคือตัวอะไร Lion สิงโต ต่อมา ตัวอะไรนะชอบกินกล้วยเป็นอาหาร ใช่แล้วค่ะ Monkey ลิง ตัวต่อมาตัวอะไรนะ ตัวสีชมพู อ๋อ หมูนั่นเองค่ะ Pig หมู ว้าว นี่ตัวอะไรนะ มีหูยาว อ๋อ Rabbit กระต่าย แล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวอะไร หน้าเหมือนกระต่ายเลย แต่หางยาวแล้วก็ตัวเล็กกว่า อ๋อ แรด หนูค่ะ โอ้โห ตัวอะไรคะเนี่ย มีขนปุกปุยน่ากอดจังเลย ใช่แล้วค่ะ Sheep แกะค่ะ ว้าว ตัวนี้หน้าตาดุอีกแล้วค่ะ ตัวอะไรคะน้องๆ รู้จักกันหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ Tiger เสือค่ะ ว้าว ตัวนี้ตัวอะไรนะ อ๋อ Bear หมีค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรคะน้องๆ ใช่ค่ะ Zebra ม้าลายนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย